ที่คาดผมน่ารักน่ารักแฟชั่นเกาหลีบุฟองน้ำนุ่มๆ สีสวยน่ารักมาก ไม่บีบหัวใส่แล้วไม่เจ็บค่ะ แน่นกำลังดีด้วย ไม่หลุดง่าย ไม่เลื่อนไม่ไหล เหมาะสำหรับใส่แต่งหน้าใส่ล้างหน้า หรือว่าจะใส่เป็นไอเทม ระหว่างวันเสริมความน่ารัก ลุคสาวหวานเรียบร้อย สินค้าคุณภาพดีเลยค่ะ ราคาก็ประหยัดประหยัด แนะนำเลยค่ะ ชอบก็จัดเลยเป็นรางวัลให้กับตัวเองเล็กๆน้อยๆ สวยจึ้งทึ่งประโยชน์ แถมช่วยลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เราอีกค่ะ แก้วสองชั้น Double Wall Glass ตัวแก้วถูกออกแบบมาให้มีสองชั้น ซึ่งสามารถช่วยรักษาอุณหภูมิของเครื่องดื่มให้คงที่ได้นานมากขึ้น ทั้งเครื่องดื่มร้อนและก็เครื่องดื่มเย็น รับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา ใส่ไมโครเวฟ ใส่เตาอบได้สบายเลยค่ะ หมดปัญหาใส่เครื่องดื่มเย็นแล้วแก้วเป็นไอน้ำ เย็นมือเลอะมือ เฟอร์นิเจอร์ เป็นรอยก้นแก้ว หรือใส่เครื่องดื่มร้อนก็กังวลว่าจะร้อนมือ ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ แล้วก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีสารปนเปื้อน ท่านไหนที่ชอบจิบชอบดื่ม พลาดได้ยังไงล่ะคะ มีหลายขนาดให้เลือก จัดเลยค่ะ พรมวงกลม ราคาหลักสิบ พรมปูพื้นปูห้องนั่งเล่น หรือว่าห้องนอน หรือว่าจะมาเป็น prop ถ่ายรูปก็ได้ค่ะ ตัวพรมขนยาวขนนุ่มค่ะ ความหนาไม่ขี้เหร่เลยกำลังดี มีหลากหลายสีหลายขนาด ตัวขนผลิตจากโพลีเอสเตอร์ เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่าย เปื้อนเล็กๆน้อยๆก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ด หรือว่าจะขยำกับผงซักฟอกเบาๆ ผึ่งลม เดี๋ยวก็แห้งค่ะ แต่อย่าปั่นแห้งนะคะ ขนมสัตว์เลี้ยง freeze dry จาก Pets Babies เพื่อสัตว์เลี้ยงที่เรารัก เหมาะสำหรับทั้งสุนัขและก็น้องแมว เป็นชิ้นขนาดกำลังดีไม่เป็นปัญหาต่อลูกแมวหรือว่าสุนัขพันธุ์เล็กๆ ไร้สารเติมแต่ง ไม่เค็ม สารอาหารสูง คุณภาพดีเกรดคนทาน มีหลากหลายตัวเลือกเลยค่ะ ทั้งอกไก่ แซลมอน ปลาตัวเล็ก ไข่แดง อกเป็ด แถบไก่ ตับไก่ หรือว่ากุ้งก็มีค่ะ มีสองปริมาณ ห้าสิบ กรัมกับ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เรากดมาเป็นแซลมอนนะคะ กลิ่นน่าทานมากๆ ใครที่กำลังหาไอเทมมัดใจเจ้านายแนะนำค่ะ ปัญหาฝ้ากระหน้าหมองผิวโทรมต้องลอง เคล็ดลับที่สาวๆ ใช้แล้วบอกต่อเพราะมานา Rosehip คอลลาเจนนวัตกรรมที่เป็นมากกว่าคอลลาเจน ตัวนี้ละแม่ คอลลาเจนรกกุหลาบ กับปรากฏการณ์ One Night Miracle ผิวสวยออร่าใสเพียงข้ามคืน นวัตกรรม Rose Hip Stem Cell รกกุหลาบ สารสกัดบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งซองใช้กลีบ ดอก Centifolia Rose มากถึง หนึ่งพันหกร้อย กลีบ ช่วย Boost Glow Factor ได้มากถึง ห้า เท่า ซ่อมเซลล์เก่า ลดรอยริ้ว สร้างผิวใหม่ ชุ่มชื่นฟูกระชับ บล็อกเม็ดสีให้ผิวออร่าอมชมพู พร้อมผ่อนคลายไปกับกลิ่นหอมอโรมาโรซาดามาซีนาที่ช่วยให้ผ่อนคลายขณะนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ อร่อยไม่มีน้ำตาลทานได้ทุกวัน มานาโรสฮิปคอลลาเจน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ